ไม่สูงค่าวันมาแน่เตมาแชร์ลองข้อความไทยสองข้อข้อความที่ว่าสายตังสายค่ะเนาะสายเนี่ยเหมือนจังหนังว่าสายตา สายตาก็สายตา สายไฟ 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 สายฝน สายฝน ก็ความใต้ก็สายฝนทำไมไม่รับสาย ทำไมไม่รับสายเฮ็ดสั่งฮับสายเฮ็ดสั่งฮับฟงอันนั้นก็ใจสายกันนะทำไมมาสายทำไมมาสายกอบสั่งมาตกลื่นสายที่นี่บอกว่าตกลื่นก็ในคำว่าทรายหินหินดินทรายก็เป็นหินหลินทรายนั่นนะเป็นทรายเป็นหินนั่นนะเป็นทรายลายแต้มไทยในซ้ำทรายเนี่ยจะเลยแต้มทอทหารรอเรือสระอายอยักษ์ทรายให้ต้องไว้ว่าทอทหารกับรอเรือเนี่ยเพราะว่าแต้มจักปันจะเนี่ยออกเสียงซอโซ่ก็เบอร์นั้นจะเนี่ยจะเลยอ่านว่าทรายทรายทรายขาวก็ทรายขาวนั่นนะทรายแดงก็ทรายแหลงทรายทะเลก็ทรายปังหลาย